สวัสดีครับผม เราจะคุยกันเรื่องเครื่องที่แบบไม่เกิน 20,000ละกัน stream ได้ไหม พอไหว ผมใช้คำว่าพอไหวสำหรับเกมเบาๆ ก็คือสามารถที่จะ stream ได้ 19,490 เอา CPU ก่อนนะครับ CPU เป็นแบบ box ผมแจ้งอย่างนี้ก่อน Ryzen 3 4100 4 Core 8 Thread Turbo 4.1 GHz ตัวนี้มันเป็นแบบ tray นะ ไม่มีกล่องแต่ว่าประกัน 3 ปีอะไรอย่างนี้ปกติ ตัว motherboard ครับ ASRock A320 MHDV ครับ แล้วก็ในส่วนของ RAM จะเป็น Zotac Twist ครับ 16 GB Dual Channel Bus Speed 3,200 MHz ในส่วนของการ์ดจอก็คือ AMD Radeon RX 6400 ถามว่าการ์ดจอตัวนี้แรงประมาณไหน GTX 1650 นั่นเอง ตัว Storage ก็คือ PNY ขนาด 240 GB อันเนี้ยอัปเกรดเพิ่มเติมได้ Power Supply ครับ E-Contra ครับ ตัวนี้ 500 วัตต์ 80 plus แล้วก็ตัวเคสเป็น MSI FORGE M100R CPU Z ครับ AMD Ryzen 3 ครับ Max TDP 88 วัตต์ครับ เป็น Socket AM4 ครับ 7 นาโนเมตร 4.1 GHz ครับ 4 Core 8 Thread ตรงนี้ เมนบอร์ดก็ ASRock A320 M HDV Rev 4.0 RAM เป็น DDR4 16 GB ครับ Bus Speed 3,200 MHz SPD เห็นไหม RAM เนี่ยจาก Apacer ใช้ชิป Samsung นะครับ กราฟิกครับเป็น AMD Radeon RX 6400 จาก MSI ครับ มี shader ทั้งหมด 768 RAM ขนาด 4 GB ผมทดสอบเกมแรกครับ Forza Horizon 5 ครับที่ Full HD 1920 x 1080 กราฟิกตรงนี้ปรับกลาง ผมว่าปรับ high ได้อะปรับ high เราจะได้เห็น 70ผมอาจจะไม่ลดด้วยซ้ำไป อันนี้มัน 100 เฟรมแล้วนะเนี่ย โดยที่การ์ดจอทำงาน 98 ครับ แรมการ์ดจอกินเต็มนะครับ 4 กิก CPU ร้อน 42 องศา การ์ดจอร้อน 53 องศา CPU ทำงาน 40%ครับ 4.1 นิ่ง ๆ เลยฮะ frame rate รีดออกมาเฉียดๆ 100 เฟรม คราวนี้ต่อไปครับ FiveM ประเทศ Family City กราฟิกตรงนี้เป็น Full HD FXAA ผมเปิด on ทุกอย่างเป็น normal หมด
เอามาม่ามาพี่
ไม่เอาครับผม เอาเนื้อย่างปะ
ช่วงนี้ผมโซเดียมครับ
อ๋อก็โซเดียมนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> แดกไหมครับหยอกครับหยอก 78 เฟรมครับตอนนี้ครับ เห็นไหมเล่นได้ที่ปรับ normal หมดเลยนะ ก็อาจจะมี drop บ้างอะไรบ้างในเรื่องปกตินะครับ ผมแจ้งอย่างนี้ก่อนก็ตามราคาของมันนั่นแหละ ประเด็นคือผมเปิดเงาไว้ไง ตอนนี้เห็นว่าถ้าเข้ามาใน Rebel ประมาณ 70 เฟรม ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ปกติ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับที่ Battlefield V 1920 x 1080 ครับ Full HD ครับ ปรับ low แล้วตอนนี้ frame rate ผมมองว่าแบบมันเกินไปว่ะ อันเนี้ยผมปรับ low อยู่อะครับ110กว่าเฟรม100บวกบวกอะครับ ใครอยากเสพกราฟิกที่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ผมมองว่าน่าจะไป medium ได้นะ ขอเราปรับ medium แล้วกันครับสำหรับ system นี้ครับ low clear นะครับ เดี๋ยวแอดมินเก็บ record ได้เลยครับ อันนี้ผมปรับเป็น medium นะครับ ปรับกลาง 80-90 เฟรมยังโอเคอยู่นะ อาจจะมีหน่วงๆนิดนึงบ้าง ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยพอปรับกลางแล้วอยู่ที่ประมาณ 90 เฟรม เกมต่อไปที่ผมอยาก test ครับ God of War Full HD ครับ อันนี้ปรับต่ำนะ เอาละตอนนี้ 60 เฟรม อันเนี้ยก็คือ Battlefield V
เอ็งเอาอะไรมาพูดฮะ
ไอ้ไม่ใช่ไอ้ God of War ครับตัวทีก็ถือว่าเล่นได้ ดังนั้นฝากเครื่องนี้ไปด้วยครับ 19,490 จาก iHAVECPU ครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ
สิ่งต่างๆรอบตัวกลับเริ่มช้าบนปฏิทินมีสิ่งสำคัญที่ทำให้มองเห็นเริ่มชัดบางอย่างที่คนลงบันทึกให้เป็นเรื่องที่เราตอนมีเขาไม่มีเงาแต่กลับกันยิ่งทำให้ This is not love แต่ฉันนั้นกลับเพ้อ